นักภาษาและภาษาศาสตร์คนสำคัญ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระพันธ์เหลืองทองคำ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระพันธ์เหลืองทองคำ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัทศาสตร์ ภาษาศาสตร์ภาคสนาม การทำพจนานุกรม และการทำวิจัยภาษา ชนกลุ่มน้อยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์ธีระพันธ์เหลืองทองคำ ได้รับเลือกเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของ Linguistic Society of America นับเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาในระดับอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ เกียรตินิยมอันดับสอง จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญามหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาศาสตร์ เอ็ม เอ in Linguistics จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสสหรัฐ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาสัทศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเอดินบะระสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยได้รับทุนจาก Ford Foundation รางวัลวิจัยที่ได้รับ โดยมีผลงานทางด้านวิจัยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เช่น รางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขาปรัชญา จากสภาวิจัยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากสภาวิจัยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น กองทุนรัชดาภิเษกสมโภช จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลผลงานวิจัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฝ่ายวิชาการ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย นอกจากนั้นยังมีผลงานทางด้านวิชาการที่เป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษาอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากผลงานด้านการวิจัยแล้ว ในด้านการสอนยังได้รับการยกย่อง เช่น เป็นอาจารย์ดีเด่นระดับมหาวิทยาลัยสาขาสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ กองทุนรัชดาภิเษกสมโภช จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ได้รับการยกย่องเป็นอาจารย์ดีเด่น ระดับมหาวิทยาลัย ทั้งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และกองทุนเอเกิล เลาเกเซนอนุสรณ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มสาขามนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่านที่สั่งสมมาตลอดชีวิตการทำงาน สมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงขอประกาศอย่างยกย่อง ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีระพันธ์ เหลืองทองคำ เป็นนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากการสอนที่คณะอักษรศาสตร์แล้ว ยังเป็นวิทยากรบรรยาย และอภิปรายในระดับชาติและนานาชาติ ทั้งยังได้รับเชิญเป็นกรรมการในคณะกรรมการหลายชุด ในระดับมหาวิทยาลัย ทั้งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในมหาวิทยาลัยอื่นๆ และยังได้รับเชิญเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ของสมาคมภาษาศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่ง ช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติยศยิ่ง มงกุฎไทยชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สี่ จตุถดิเรกคุณาภรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญจักรพรรดิมาลา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใด คณะผู้จัดทำต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น กองทุนรัชดาภิเษกสมโภช จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า